คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่แปดสิบ ป่าเมือกโคลนซ่งเจียเป็นเด็กที่มีเหตุผล เธอรู้ว่าอะไรควรถามอะไรไม่ควรถาม เธอมีความชัดเจนอย่างมาก เพียงเอ่ยปากว่า พี่มู่เฉิน คืนนี้อยากทานอะไรไหมซ่งเจียเอียงศีรษะ ถามด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าน่ารัก มู่เฉินพูดว่า ทานอะไรก็ได้ที่เธอสะดวก ได้ รอสักครู่ ฉันจะไปจัดการให้ซ่งเจียยิ้มหวานให้มู่เฉิน เดินตรงไปที่ห้องครัว พับแขนเสื้อขึ้น ผูกผ้ากันเปื้อน เตรียมพร้อมที่จะปรุงอาหารให้เขา ในเวลานี้ มีคนเคาะประตูอีกครั้ง มีคนมาอีกแล้ว เป็นใครอีกนี่ มู่เฉินก้าวไปข้างหน้าเพื่อเปิดประตู ผู้มาเคาะประตู คือชายสวมแว่นกันแดดที่มาเชิญเขาไปงานเลี้ยงตอนเที่ยงวันนี้ เขามองไปที่มู่เฉินด้วยสีหน้าที่ซับซ้อน พูดด้วยความเคารพว่า คุณมู่เฉิน ท่านประธานสั่งให้ผมนำสิ่งนี้มามอบให้กับคุณ หลังจากพูดจบ ชายสวมแว่นกันแดดก็ยื่นบัตรธนาคารให้มู่เฉิน นี่คือเงินจำนวนห้าแสนหยวน ท่านประธานสั่งให้ฉันนำมามอบให้ รหัสผ่านคือตัวเลขหกหลักสุดท้าย ของหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณ ครั้งนี้มู่เฉินไม่ปฏิเสธ ยื่นมือออกไปรับมันมาเก็บไว้ นี่คือค่าตอบแทนที่เหมาะสมที่เขาสมควรได้รับสำหรับการช่วยรักษาหลานสาวของเฉินจงซี มู่เฉินไม่ใช่คนประเภทที่ชอบเสแสร้ง เฉินจงซีไม่ให้มู่เฉินก็ไม่ต้องการ หากเฉินจงซีให้มา แน่นอนว่ามู่เฉินจะไม่ปฏิเสธ เขาไม่ยอมรับเงินสิบล้าน เพราะเขาไม่ต้องการรับน้ำใจจากเฉินจงซี อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ เฉินจงซีเป็นนักธุรกิจ สิ่งที่เขายอมจ่ายออกมา ในที่สุดจะต้องได้รับคืนทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ย เงินสิบล้านนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้รับ หลังจากรับเงินก้อนนี้ ถ้าคุณไม่ยอมทำงานให้เฉินจงซี เฉินจงซีมีวิธีมากมายที่จะทำให้คุณต้องจ่ายคืน เมื่อเขาเห็นถึงความสามารถในการรักษาของทักษะฟื้นฟูระดับรองของมู่เฉิน และต้องการใช้มันเพื่อแสวงหาผลกำไร แต่มู่เฉินก็จับตามองเฉินกรุ๊ปเช่นกัน บางทีอาจใช้ประโยชน์จากพวกเขาได้ในอนาคต หากว่าเฉินจงซียังคงรบกวนเขาไม่หยุดหย่อน หาทางบีบบังคับให้เขาต้องไปรับใช้ อย่ากล่าวโทษมู่เฉินที่จะให้เขาได้เห็นดี เมื่อชายสวมแว่นกันแดดจากไป มู่เฉินก็ปิดประตูลง หลังจากนั้นไม่นาน ซ่งเจียก็นำอาหารมาตั้งที่โต๊ะอาหาร หลังรับประทานอาหารเย็นเรียบร้อย มู่เฉินเข้าห้องน้ำเพื่ออาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าที่สกปรกออก สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด จากนั้นก็กลับไปที่ห้องนอนเพื่อเล่นเกมต่อ หลังจากที่มู่เฉินออกมาจากห้องน้ำ ซ่งเจียก็เข้าห้องน้ำหลังจากมู่เฉินออกจากห้องน้ำไม่นาน เพื่ออาบน้ำเช่นกัน แต่เธออยู่ในห้องน้ำเป็นเวลานาน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่รู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ในห้องน้ำ ในวันต่อมา มู่เฉินพบว่าเสื้อผ้าที่เขาเปลี่ยนออกนั้น ได้รับการทำความสะอาดโดยซ่งเจีย ปรากฏว่า ซ่งเจียช่วยซักเสื้อผ้าสกปรกของเขาอยู่ในห้องน้ำเป็นเวลานาน มู่เฉินถอนหายใจอีกครั้ง ซ่งเจียเป็นเด็กดีจริงๆ หลังจากออนไลน์ มู่เฉินใช้เหรียญตราเคลื่อนย้าย เพื่อเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังจุด teleport ของป่าเมือกโคลน ใกล้กับเมืองรุ่งอรุณ บริเวณนี้มีแร่พิเศษชนิดหนึ่งที่เรียกว่า เหล็กโคลน ใช้เป็นวัสดุตีขึ้นรูปเกราะเหล็กดำ หลังจากรวบรวมได้จำนวนหนึ่ง สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ที่ร้านช่างตีเหล็ก เหล็กโคลนหนึ่งหน่วยมีค่าเท่ากับสิบเหรียญทอง สิ่งนี้ไม่มีคุณค่าพิเศษอื่นใด แต่ขุดหาได้ไม่ยาก ในแผนที่ป่าเมือกโคลน ไม่มีบอสสัตว์อสูรที่ทรงพลังเป็นพิเศษ จำนวนของสัตว์อสูรมีไม่มาก ผู้เล่นสามารถขุดหาได้อย่างสบายใจ ดังนั้นจึงดึงดูดผู้เล่นระดับต่ำจำนวนมากให้มาขุดที่นี่ มู่เฉินมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อเหล็กโคลน แต่เพื่อภารกิจลับของที่นี่ ดังนั้นเขาจึงตั้งใจมาที่ป่าโคลนเป็นการเฉพาะ ภารกิจส่วนใหญ่ออกโดย เอ็น พี ซี และ เอ็น พี ซี ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเมือง แต่ก็มี เอ็น พี ซี บางส่วนเลือกที่จะอยู่อย่างสันโดษในป่าหรือสถานที่ห่างไกล เนื่องจาก เอ็น พี ซี ประเภทนี้อาศัยอย่างโดดเดี่ยวในป่าหรือสถานที่ห่างไกล ร่องรอยของพวกเขาไม่แน่นอน หากหาพวกเขาพบต้องถือว่าโชคดี ถิ่นทุรกันดารเต็มไปด้วยอันตราย เอ็น พี ซี ที่ออกห่างจากเมืองที่เต็มไปด้วยฝูงชนและความปลอดภัย เลือกที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวในสถานที่เช่นนี้ มีเรื่องราวที่น่าสลดใจมากมายอยู่เบื้องหลังเสมอ ถ้าไม่ใช่เพราะหมดหนทาง ใครจะเลือกที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในสถานที่ห่างไกลและร้างผู้คนเช่นนี้ เอ็น พี ซี ที่พบเห็นในพื้นที่รอบนอกเหล่านี้ เงื่อนไขในการเปิดใช้ภารกิจลับของพวกเขาสามารถเรียกใช้ได้ง่าย ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเหมือนภารกิจลับบางภารกิจ รางวัลภารกิจลับมีมากมายหลากหลาย เอ็น พี ซี ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ประเภทนี้ เนื่องจากการทำภารกิจไม่ค่อยยุ่งยากซับซ้อน สามารถเรียกได้ว่าเป็นเพียงหีบสมบัติที่เดินได้ ตอนนี้มู่เฉินมีค่าการสังหารมากกว่า สี่สิบ คะแนน ดังนั้นในเมื่อตอนนี้เขาไม่สามารถกลับไปที่เมืองได้ เขาจะใช้โอกาสนี้ทำภารกิจลับ สองสาม อย่างที่เขารู้ว่าสามารถทำได้ในพื้นที่รอบนอก ภายในใจของเขาจดจำถึงรางวัลที่ได้จากภารกิจลับเหล่านั้น ที่อยู่ในความทรงจำของเขาเสมอ ป่าเมือกโคลนเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ที่มีพื้นดินเน่าเปื่อยสีเทาดำ เต็มไปด้วยไม้เหี่ยวแห้งที่ดูเหมือนไร้ชีวิตจำนวนมากที่เติบโตในที่นี้ และมีละอองพิษเขียวอ่อน กระจายตัวเป็นเหมือนหมอกที่มีพิษอยู่ทุกหนทุกแห่ง มู่เฉินก้าวไปบนพื้นโคลนที่เฉอะแฉะ รองเท้านักเวทของเขาจมลึกลงไปในดินโคลนถึงข้อเท้า เขาก้าวเท้าทีละก้าวอย่างช้าๆ ค่อยๆเดินเข้าไปยังส่วนลึกของป่าโคลน ระหว่างทาง มู่เฉินเห็นเปลือกโคลนสีน้ำตาลปนน้ำเงินจำนวนมาก ขนาดเท่าศีรษะมนุษย์บนพื้นโคลน พวกมันกระจัดกระจายอยู่ในหนองน้ำแห่งนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นเมือกสะสม เมื่อเคาะชั้นนอกสุดของเปลือกโคลนด้วยพลั่ว แล้วคุณจะได้รับวัสดุระดับเหล็กดำ เหล็กโคลน ยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่าโคลน จะพบกับผู้เล่นหลายคนที่ถือพลั่วหรือเครื่องมือขุดเจาะอื่น กระเทาะเปลือกโคลนหนาที่ห่อหุ้มอยู่ภายนอกแร่เหล็กโคลน ในกลุ่มพวกเขา มีทั้งผู้เล่นทั่วไป รวมถึงทีมขุดจากสตูดิโอและกิลด์ต่างๆ ทำให้ที่นี่พลุกพล่านวุ่นวายและคึกคักเต็มไปด้วยผู้คน การมาถึงของมู่เฉินไม่เป็นที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนแม้แต่น้อย แร่ไม่เหมือนกับเหรียญทองและอุปกรณ์ ไม่สามารถระเบิดออกมาได้หลังจากผู้เล่นเสียชีวิต ดังนั้นจึงมีผู้เล่นชื่อแดงเพียงไม่กี่คนอยู่ในพื้นที่การขุด และแน่นอนว่าแทบจะไม่มีข้อพิพาทใดๆ ซึ่งปลอดภัยมาก มู่เฉินเดินผ่านพวกเขา เดินลึกเข้าไปในป่าโคลนต่อไปไม่หยุด ในเวลานี้ ผู้เล่นนักรบบ้าเลือดในชุดเกราะหนักสีน้ำเงินอมเทา เมื่อเห็นมู่เฉินจะเดินไปยังส่วนลึกของป่าโคลน จึงกล่าวเตือนด้วยความหวังดี พี่นักเวทคนนั้น หยุดเท้าไว้แค่นี้เถอะ หนองน้ำข้างหน้าคุณมันลึกมาก ถ้าคุณไม่ระวังคุณจะติดอยู่ในนั้น มันอันตรายมาก แน่นอนว่ามู่เฉินรู้ว่าหนองน้ำที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นลึกล้ำสุดจะอย่าง ถ้าหากเขาบังเอิญเข้าไปติดอยู่ในนั้น มันเหมือนถูกสัตว์อสูรกินคนค่อยๆทะเนื้อ ไม่อาจหลุดพ้น ได้แต่จมลึกลงไป และรอความตายอย่างช้าๆด้วยความสิ้นหวัง มู่เฉินตระหนักดีถึงอันตรายของการไปที่นั่น ไม่จำเป็นต้องได้รับการเตือน แต่ก็กล่าวได้ว่า สุดท้ายแล้ว ที่อีกฝ่ายเตือนตัวเองก็ด้วยความหวังดี หากมู่เฉินเพียงเพิกเฉยไม่สนใจและเดินจากไป เขารู้สึกว่ามันหยาบคายและไร้น้ำใจเกินไป จึงหันกลับมาพูดว่า ขอบคุณที่เตือน ฉันจะใส่ใจเรื่องความปลอดภัย หลังจากพูดจบ มู่เฉินก็เดินต่อไปยังส่วนลึกของป่า ที่ไม่ว่าจะมองไปทางใดก็เห็นแต่ทะเลโคลนอันเวิ้งว้าง เมื่อเห็นเช่นนี้ ผู้เล่นนักรบบ้าเลือดเกราะหนักสีน้ำเงินอมเทาก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เขายักไหล่ก้มหัวลงและยังคงขุดต่อไปด้วยพลั่วของเขาอย่างรุนแรง ป่าเมือกโคลนแบ่งออกเป็นสามส่วนโดยประมาณ พื้นที่ส่วนแรก เต็มไปด้วยละอองพิษ มีคางคกพิษระดับ สิบห้า อาศัยอยู่ที่นั่น บอสของพื้นที่คือคางคกพิษระดับผู้นำ พื้นที่ส่วนที่สอง แทบไม่มีสัตว์อสูรในพื้นที่ แต่มีแร่เหล็กโคลนเข้มข้นที่สุด พื้นที่ส่วนที่สาม เป็นหนองน้ำที่เต็มไปด้วยกับดักมรณะ ไม่มีสัตว์อสูรและไม่มีเหมืองเหล็กโคลนอยู่ในบริเวณนี้ ในทางกลับกัน มันเต็มไปด้วยหนองน้ำและอันตรายอย่างที่สุด ดังนั้นจึงไม่มีผู้เล่นคนไหนอยากจะเหยียบย่างเข้ามาที่นี่ และ เอ็น พี ซี ที่สามารถเรียกใช้ภารกิจลับผู้นี้ อยู่ในพื้นที่ส่วนที่สามของป่าโคลนแห่งนี้ และคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาเขาพบ